สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี้ติ๋งมาทำครีมมาร์กหน้าจาก Nivea Cream นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะว่ามีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็ยังลดความแห้งกร้าน ป้องกันการเกิดรอยแตกขุย แล้วก็ผิวที่แห้งกร้านค่ะ ก็จะมี Nivea Cream นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ผงธนาคารนะคะ ช่วยลดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำนะคะทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ สูตรนี้เราก็จะพอกหนาๆเลยนะคะ เราก็จะใช้1ช้อนชาค่ะ เขาก็จะมีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็ผงธนาคาร1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราคนครีมมาร์กหน้าให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมมาร์กหน้าสูตรเข้มข้นนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันนะคะ ให้ติ๋งแนะนำว่าให้ทำมาร์กก่อนนอนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันเลยค่ะ ไปลองทำครีมมาร์กหน้าสูตรนี้กันดูนะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ